ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกง เพจแท้ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไป เดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ยนะครับ ก็ฝากกดไลค์คนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีในการทำคลิปหน่อยนะครับ คลิปนี้สักเจ็ดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะครับ ก็คลิปนี้ไม่เปิดกล้องนะ ก็ไม่น่าจะซีเรียสอะไรกันอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ยตีจะมาพูดเกี่ยวกับฮีโร่ที่ชื่อว่า Keera นั่นเองนะ ก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตัวเนี้ย ถึงจะโดนปรับโดนอะไรมาบ้างนะ แต่มันก็ยังเก่งอยู่นะครับ มันก็ burst damage แรงเหมือนเดิมนะ แต่ ก็ จะมาอธิบายนะครับว่าส่วนที่ผู้เล่นบางกลุ่มเนี่ยไม่ทราบนะครับ แต่ว่าก็จะมีผู้เล่นที่บางกลุ่มเนี่ยทราบไปแล้วเนาะ แต่ก็ไม่ไม่เป็นไรนะ แต่คลิปนี้ตีก็จะมาบอกกับผู้เล่นที่เขาไม่ทราบไปแล้วนะครับผมนะ ก็ถ้าผู้เล่นที่ทราบไปแล้วเนี่ยก็จะได้เปรียบผู้เล่นที่ยังไม่ทราบนั่นเองนะ ถ้ารู้อะไรก็ช่วยๆกันบอกกันนะครับสำหรับผู้เล่นให้ ทุกๆคนได้รับรู้กันนะครับ ก็คลิปนี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ มันมี จุดแบบว่าจุดพีคๆนิดหน่อยเองนะสำหรับ Keera นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลย อ่ะ ไม่ใช่ลองมาเล่น ลองมาดูกันเลยนะครับ เพื่อคลิปนี้จะไม่ต้องยาวมากนะครับ โอเค ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็มันไม่ มันไม่ถึงกับเรียกว่าบั๊กนะ มันเรียกว่า มันเรียกว่ายังไงเดียมันเรียกได้ว่าแบบส่วนใหญ่คนไม่ไม่ทราบแล้วกันนะครับ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลย ก็ตอนแรกเลยเนี่ย เราจะเริ่มจากการโดด skill หนึ่งให้โดนอ่าลาดก่อนนะครับ โอเค ตีจะทำการโดดเข้าไปนะ ต้องโดด skill หนึ่งให้โดนก่อนนะครับ ปึ๊บ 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 แล้วเราตายใช่ไหมครับอ่าเราตายแล้วเรากด skill หนึ่งอีกทีแล้วก็กดไปเลยครับ มันจะลอยไปหาลาสนั่นเองนะครับ เห็นไหมลาสตายละ นี่นะครับก็คือแต่จังหวะแรกเนี่ยก็คือเราจะกระโดด skill หนึ่งให้โดนปุ๊บ ใช่ไหมครับ ก็คือการล็อกเป้าไว้แล้ว พอเราตายปุ๊บเนี่ย แต่ว่ามันจะต้อง combo กับพลังแฝงที่ตายเกิดนะ อ่านะครับ ก็คือการแบบพลังแฝงตายเกิดก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ก็คือเราล็อกด้วย skill หนึ่งไว้แล้ว แต่พอแบบเราตายไปแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ย แล้วเรากดตายเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ skill หนึ่งแล้วก็ปล่อยร่างวิญญาณนั้นนะไปหาตัวที่เราล็อกเป้าไว้อยู่แล้วครับ อ่านะครับ ก็ ที่ต้องพูดตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันมันไม่ได้เกิดแบบว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ที่จะให้เราทำแบบว่า perfect time ขนาดนั้นใช่ไหมอ่านะครับ แต่ถ้ารู้ไว้เนี่ยมันอาจจะเกิดกับเราก็ได้นะครับ สถานการณ์แบบนั้นอ่ะ เออ ก็คือคนเล่นเป็นล้านอ่ะเออคีร่าอย่างน้อยก็พูดพูดไปก็คือหลักแสนแล้วนะ ถ้าเทียบกับผู้เล่นแล้ว คือมันต้องมีอยู่สักแสนคนนะครับที่แบบเจอสถานการณ์แบบนั้น แต่ว่ามันไม่รู้ว่าทำแบบนี้ได้ครับผมอ่ะส่วนอ่าส่วนตัวติเคยนะ แต่ว่าติไม่ได้พลังแฝงนั้นมา แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่ามันเป็น trick แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นก็คือไม่ค่อยรู้เรื่องคีร่าเลยนะ แต่ทีนี้มันรู้แล้วไงครับ แบบว่าคือตอนนี้มันรู้แล้วอ่ะแบบว่า trick แบบนี้นะครับ แต่ตีก็ยังไม่ได้เคยเอาไปใช้จริงนะตรงๆก็คือมันยังไม่เจอสถานการณ์แบบนั้นอีกรอบอะครับแต่ถ้าผู้เล่นบางกลุ่มเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยที่เจอสถานการณ์แบบนี้สามารถ แก้สถานการณ์ให้มันกลับมาเป็นว่าเราได้คิวก็โอเคเหมือนกันนะครับลองลองเอาไปดูนะครับแต่ว่ารู้ไว้ก็ดีกว่าไม่รู้นะสำหรับทริคนี้นะครับสำหรับผู้เล่นคีร่านะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มันไม่ได้เหมือนแบบทฤษฎีเหมือนอ่าฮีโร่อื่นๆมากสักเท่าไหร่นะสำหรับคีร่าที่ตีทราบก็จะมีเพียงเท่านี้เองของคีร่านะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันนะ ก็ตีบอกอีกทีนะครับว่าเอาไปเล่นจริงค่อนข้างทำยากนะเพราะว่ามันต้องรอแบบว่า perfect time แบบจังหวะเป๊ะๆมากๆนะครับอ่านะครับถ้ามันไม่เจอแบบนั้นก็ยังทำไม่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูไอเทมกันอ่าตีลืมบอก rune เนี่ยจะใช้เป็น rune แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับจะใช้เป็น rune ของ top serv ก็ได้นะแต่ว่ารหัสนี้ตีไม่มี rune คีร่านะเพราะว่าเดี๋ยวตี เดี๋ยวตีจะเปลี่ยนรหัสไปเล่นอีกรหัสหนึ่งอยู่นะครับก็ถ้าอยากแบบว่าใส่ตีเร็วหน่อยก็เป็น rune ตีเร็ว สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจะเป็นสายเวท burst damage ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ อ่านะครับแต่ส่วนตัวตีก็ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสกับ rune ของคีร่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัว burst damage ที่ late game มันเก่งอยู่แล้วนะครับทั้ง late ทั้งต้นทั้งกลางเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูพลังแฝงไฮไลท์จะอยู่จุดนี้นะครับพลังแฝงที่มันเอาไว้ combo กับ trick ตะกี้นี้นะครับก็จะเป็นพลังแฝงตายเกิดตามที่ตีบอกเลยนะครับจะเป็นเซตนี้นะ เออเป็นเซตนี้นะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับก็เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะจะเจอสถานการณ์แบบนั้นที่จะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับก็ตามที่ตีบอกแล้วว่ามันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ผู้เล่นที่เจอนะครับที่อาจจะไม่ได้เจอได้นะในคลิปนี้ นะครับแต่ก็ ไหนๆก็ตัดของคีราแล้วก็มาเล่นเกมคีราสักสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ตีก็ไม่ได้จับตัวนี้นานละไปจับป่าแล้วจับแต่ซานิดนะครับผม <laughs> ไม่ซานิดก็ด้วงของตัวนี้แหละ โอเคฟาร์มปกติไปก่อนโอ้โหมีปิงด้วยล่ะ ก็สำหรับผู้เล่นที่แบบว่าอยากจะให้ตีสอน trick ของคีร่านะครับก็สามารถคอมเมนต์อีกทีนะครับตีจะทำคลิปยาวมานะส่วนคลิปนี้จะเป็นของ trick นะครับที่อาจจะแบบตัดคลิปไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบเปิด timing ให้ดูว่าตีเดินยังไงนะครับ เดี๋ยวแบบสักพักก็ตัดไปนู่นตัดไปนี่นะครับผมก็ดูค่าเวลาเฉยว่าจะทำจริงได้หรือเปล่า ก็ตามที่ตีบอกแล้วว่ามันทำจริงได้แต่ว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นให้ทำแบบนั้นมันน้อยนะครับ แล้วก็ต้อง combo กับพลังแฝงอันนี้ด้วยนะอย่าลืมนะครับผม ถ้าไม่ได้พลังแฝงนี้ทำไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็พลังแฝงนี้มีจำกัดก็จะใช้ได้ตามเวลาที่กำหนดนะครับแล้วก็ใช้ได้สูงสุดสองครั้งนะ จุกรู โอ้รหัสอันนี้เป็นรหัสเพื่อนตีนะครับมันเขาไม่มีรูนนะ ไม่ตายปะเนี่ยเหมือนจะตายเรียบร้อย สถานการณ์มันก็จะไม่เจออีกอะนะคือ skill หนึ่งเราใช้ไปแล้ว เออ โอ้เพื่อนเราไม่โยกเลยเรียบร้อยเขาเดินเลยว่ะเฮ้ยเขาเดินสามเดินสี่เลยเฮ้ย แป๊ก เรียบร้อย เก็บไปหนึ่งแล้วเก็บไปหนึ่งแล้ว มานี่อุ้ย โอ้ เขาแบบว่าช่วยเพื่อนกันดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว late game กันนะครับเดี๋ยวเราค่อยพังงาด <laughs> late game ค่อยพังงาด ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ส่วนตัวตีไม่ใช่ main คีร่านะครับอาจจะเล่น บางจังหวะบาง combo ผิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวกลับไปฝึกแป๊บนึงก็ได้แล้วใช่ไหมล่ะคีร่ามันไม่ได้เล่นยาก แต่ตีก็ตามที่บอกแล้วว่ามันไม่ได้เล่นนานมากเลย จับป่าทีไรก็ไปเล่นแบบพวกดวงพวกสานิดนะครับผม นานทีเล่นก็ต้องจัดซะหน่อยซะแล้ว เรียบร้อยแล้วหนึ่ง เปลี้ย เฮ้ยเฮ้ย เขาเดินแบบว่าไม่กลัวทีมเราเลยนะแต่ว่าคลองทุกคลองทุกตำแหน่ง flicker ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โดนอีกแล้ว สลิมเนี่ยมันปาหอกแม่นหรือว่าเพื่อนเราแบบ ไม่เดินโยกกันนะไม่เป็นไรค่อยๆเล่นนะ โอ้โห รีบใช้ skill เกิน มาครับ อันนี้ตีเหมือนว่าตีใส่ rune เป็น rune คีมานะครับ <laughs> อ่าคือตีใส่เป็น rune คีมานะครับก็คือตามที่บอกแล้วว่าตอนแรกก็คิดว่าล่าด้วยมันจะมี rune ของคีล่าสรุปแล้วมันไม่มีก็ไหนๆก็ไม่มีแล้วขี้เกียจเปลี่ยนกลับก็เล่นไปเลยนะครับ ก็ ลาดจำเป็นนะครับผม <laughs> นัดเพื่อน rune ไม่มีเราไม่ว่านะครับเราคือถ้าเราไม่มี rune จริงๆอ่ะเราเพิ่ง late game ได้นะสำหรับคีล่านะครับ late game มันก็แรงนะ เล่นง่ายๆแต่มันแรงปกติของมันแล้วนะ อะไรเพื่อน เห็นไหมครับขี้ออกกระจายนะครับผม เฮ้ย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  เรียบร้อยแล้วหนึ่ง เฮ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ เรียบร้อยเนี่ยอันนี้ตายแทนนะ <laughs> นี่ไงล่ะช่วยเพื่อนไง เพื่อนดันมีแช่แข็งพอดี ก็มันก็โอเคนะครับที่ทำให้ร้านมันเสีย Mark of Frost ไปเร็วๆอ่ะ คือ Mark of Frost มันสำคัญมากนะบางจังหวะช่วง late game บาง fight นี่คือแบบสำคัญจัดเลย แต่ว่าถ้ามันไม่มี rune จริงๆมันก็ตีเบามากเลยนะคีราดูดิ skill หนึ่งแทบไม่มี damage เด็ดอ้าเรียบร้อยแล้วหนึ่งโอเคเฮ้ยเราได้ shutdown อยู่ ไปครับรีบลงไปเคลียร์กลางนะครับ ulti ก็ใช้ได้เรื่อยๆนะมัน cooldown ก็ระดับปานกลางนะครับถ้าเทียบกับฮีโร่ตัวอื่นมันไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้ามากนะ บางตัวมันก็เร็วจนเวอร์ใช่ไหมบางตัวก็โคตรช้าเลย ส่วนใหญ่ตัวที่ช้าๆเนี่ย ulti มันจะค่อนข้างที่จะแบบว่า support เพื่อน support ทีมได้ดีนะครับ หรือว่าเป็นแบบว่า ข้าม map อะแบบพวกแม็กพวกซีเนียลอะไรแบบเนี้ยนะครับมันค่อนข้างที่จะแบบ over เกินอะมัน โอ พี เกินอะ มีใครอยู่หรือเปล่า มีแล้วหนึ่งไปตีป้อมดีกว่า โอเค คลิปนี้ตีก็ไม่ได้ซีเรียสพวกตำแหน่งเลนนะครับก็หมายถึงแบบว่าไม่ได้ขึ้นไปทำเลน carry บ่อยๆเหมือนคลิปก่อนๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วส่วนตัวตีจะเน้นไปทางเลน carry ใช่ไหม แต่เกมนี้ก็ตามที่บอกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะนะครับ <laughs> ไปทุกตำแหน่งไม่เน้น carry เลน off เอาก่อนเลยตอนนี้ ถ้าเลน off มันได้ก่อนเนี่ยตัวมันเป็นวักขาดนะครับเป็นม้านะครับคือมันเติมเกมได้เร็วอยู่แล้วนะครับคือถ้ามันจะเดินขึ้นบนแล้วมันขี่ม้าลงล่างก็ได้เหมือนกันนะ หรือว่ามันขี่ม้าขึ้นมาบนแล้ว fight แล้วก็รีบลงไปล่างมันก็ทันอยู่ดีนะครับตัวมันพอๆกับ พวกเพนพวกด้วงพวกนาคอสที่มันจะแบบแยกได้นะ ที่มันจะไปตำแหน่งอีกที่หนึ่งแบบเร็วๆอ่ะไอคิวเลนมาไม่ใช่คิวเลนอันเลน ไปแล้วเออเอาเรียบร้อยปะเนี่ยต้องได้สักตัวแล้วดิ นี่ไงมีตัว โอ้โหเออสวยเออ อือหือ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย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 จะมาเกาหัวนะ เรียบร้อย โอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ skill หนึ่งมาแล้วนะ skill หนึ่งมาแล้วนะเอาเอาเอามาสิ นี่ไงนี่ไง <laughs> ไปมาเราเก็บป้อมรัวๆเลยวะเห็นนะถ้าแบบ offlane มันอิสระครับมันเติมเกมมันทำอะไรได้เยอะกว่านะ เรียบร้อยแล้วหนึ่ง อันนี้ ไม่รอด แต่ตัวนี้มันถึงจริงหรือว่าเรา damage ไม่มีวะเนี่ยอดูอินตัวนี้เป็นตัวแบบแต่ก่อนนี่ตีเล่น support ตีเล่นแต่ตัวนี้แหละ เล่นตัว support ตัวอื่นไม่ค่อยเข้ม ไปฟาร์มต่อกัน อันนี้เราเก็บ object ไปได้สิบเจ็ดตัวเองเหรอเฮ้ยนี่มันจะเก้านาทีแล้วมันจะเข้าสู่ late game แล้วอีกสักพักนึงก็ ต้องรีบเก็บ object ให้มันได้สักยี่สิบตัวขึ้นนะครับมันจะเร่ง damage พวกดาบฟาร์มนะ จิ้ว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  นี่กระแทกไปทีนึง โอเค จะได้ burst damage แรงกับเขา น่าจะมีสองตัวหรือเปล่ามีสองตัว เอาไงเอาไงจังหวะนี้ <laughs> แต่บนเขาลึกมากเลยว่าทีมเรามัน ตีว่าต้องลงไปกันล่างแล้วก็น่าจะได้คิว สลิมนะครับ ต้องเอาอ่ะ คือ มันมาลึกอะมาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าเป็นเล่น carry ถ้าเล่น carry พยายามอย่าเดินแบบนี้นะครับคือมันลึกมากเลยนะป้อมก็ไม่มีค้ำเห็นไหมตรงเนี้ย นะ คือป้อมตรงนี้เสียไปแล้วถ้าเราจะมาดันเลนนะอย่าอย่าหาทำนะครับผมพยายามอยู่กับแพงพยายามอยู่กับไฟนะครับเพราะว่าตัว carry เป็นตัวทำ damage ตัวเดียวเลยนะหลักๆเลยนะครับ พอเวลา fight ถ้าขาด damage จาก carry เห็นไหมแบบสภาพคือแบบ ขาด damage เยอะจะจัด ตัวที่ควรแยกดันเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกตัว split push ตัว offlane ไม่ก็ jungle ใช่ไหมล่ะ ส่วน jungle นี่มันแล้วแต่ตัวด้วยนะครับมันไม่ได้แยกดันได้ทุกตัว โอเคครับตอนนี้ Objective เก็บไปได้ยี่สิบห้าตัวก็โอเคแล้วแหละนะครับไม่ต้องรีบฟาร์มแล้วนะครับมันสิบนาทีแล้วก็สามารถแบบ fight ได้เรื่อยๆนะ fight ได้แบบยาวๆ ตีตี โอ้ดูเดือดเกินนะนี่ โอ้เดือดจัด เพื่อนมานี่เอาชิบหายละ ผมจะไม่ยอมให้เพื่อนตาย เออเอาแล้วโดนป้อมตี <laughs> โดนป้อมตีตาย คือจะรอดแล้วแหละเดี๋ยวอีกนิดนึง ปล่อยมังกรตรงกลางไปเลยนะครับ ยอม <laughs> อาร์ตบอกบิสู้แล้วทีมอะไรไม่รู้ เกิดแล้วนะครับเกิดสองตัวแต่ก็น่าจะ คือเขากันไม่ได้อะคือทีมเขามันไม่มีตัวกันป้อมอะถ้าทีมเราก็แบบตัวกันป้อมได้เรื่อยเยอะๆอยู่แล้วอะอย่าง mage อย่าง carry อย่างเขามันก็ไม่ใช่สายเคลียร์เลนใช่ป่ะ อ่ะมันไม่ใช่สายเคลียร์ creep เออ อย่างตัวนี้เนี่ยกว่าจะเคลียร์ creep เสร็จเนี่ยต่อยเทียตัวต่อยเทียตัว เฮ้ย double kill โอเค เคลียร์แล้วครับก็จบแล้วนะครับโอ้ยอย่าไปหา warp สิเขาตีโอ้โหตีป้อมตีป้อม <laughs> เยอะเย้ยเขา คือตีจะทำต่อเมื่อตีโดนทำก่อนนะสำหรับการ warp ถ้าเขาไม่ทำเราเนี่ยตีไม่เคยนะไม่เคย warp ก่อน นอกจากสถานการณ์แบบว่าเขาจะแบบวิ่ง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 ใส่หน้าเราเนี่ยอันนี้เรารับไม่ได้โอเคครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม